สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับ MAZDA 3 นะครับ สวยมากนะครับ มาดูกันนะครับว่าคันนี้ ใช้ชุดเบรกอะไรนะ มาดูกัน นี่ครับคันนี้จะเป็นชุดเบรกคาเยนนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ เป็นหน้า6 pot แล้วก็หลัง4 pot นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคู่หน้าก่อนนะ นี่นะครับ คาลิปเปอร์หน้านะครับเป็น6 pot คาเยนนะทำสีเหลืองนะครับ แล้วก็โลโก้แบมโบ้นะครับคาลิปเปอร์เป็นมือ2แท้นะครับแล้วเรามาทำสีใหม่เท่านั้นเองนะครับแต่เป็นคาลิปเปอร์แท้นะครับถอดจากรถ คาเยนมาเลยนะครับ ส่วนขนาดจานเนี่ยเป็น350มิลนะครับ ลายจาน Type 3นะครับหรือ T3 นะครับ น็อตกลมนะครับเป็น D bobbin นะ ดูใกล้ๆกัน นะครับ ใครอยากได้เรียบๆนะครับ รายละเอียดงานร้านผมนะครับ เนียนกริปดูใกล้ไกลสวยหมดนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือล้อก็ลืมแจ้งไปนะครับ เป็นล้อเวสปอร์ตนะครับขอบ18นะเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับ ใส่กับจานขนาด350คาลิปเปอร์6 pot นะครับ ช่องว่างหรือระยะต่างๆก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่าไม่เล็กนะครับแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะ service ง่ายเวลาถอดล้อเข้าล้อออกไม่ต้องโดน ไม่ต้องกลัวล้อไปโดนคาลิปเปอร์นะ โอเคแล้วเรามาต่อที่ด้านหลัง นี่ ข้างหลังก็เป็นคาเยน4 pot นะครับ จานไซส์เท่ากันนะครับเป็น350แต่คาลิปเปอร์หลังล้อหลังเนี่ยจะต่างกันนิดนึงครับตรงคาลิปเปอร์นะครับจะมีชุดของเบรกมือไฟฟ้านะเพราะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีในส่วนของเบรกมือที่เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับคันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้าสามารถจะใช้เบรกมือไฟฟ้าได้ตามเดิมเลยคือเหมือนจากศูนย์เลยครับ ใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างครับกดปุ่มอะไรใช้ได้เหมือนเดิมหมดนะครับไม่มีการดัดแปลงที่ตัวรถนะครับ นี่ รอเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วเรามองหาเบรกก็ ลองศึกษากันดูนะ สวยเลยนะครับ เต็มล้อนะครับ สวยมาก ยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับ